อันนี้พิมพ์จาก iOS นะครับ เป็น Mac อันนี้ Mac อันนี้ปีไหนนะพี่
สองพันสิบห้า
สอง Mac Air ใช่ไหม
MacBook Pro
MacBook Pro สองพันสิบห้า อ่ะ โอเค ก็อันนี้เมนู อันนี้เราใส่กระดาษ Canvas Matte ไปนะ มันก็จะมีให้เลือกประมาณนี้ ก็ส่วนนี้ก็เป็นประเภทกระดาษ อืม ก็เป็น Canvas Matte โอเค ส่วนคุณภาพก็เป็น เป็นคุณภาพดีนะฮะ คุณภาพดี เบส โอเค จริงๆ normal ก็พิมพ์สวยแล้วแหละนะครับ อ่ะ พร้อมยังอันนี้
อืม
พร้อมพิมพ์ จัดไปครับ
ขึ้นแค่นี้
อืม
ไม่รู้จะพอมาอะไรนะ
ประมาณนี้นะ อันนี้นะครับ อันนี้ลายนิดนึงนะ เครื่องเก่านะครับ นี่เริ่มพิมพ์แล้ว โคตรลุ้นก็ปิดเปิดไฟได้นะ นี่กดปิดไฟนะ ก็จะมืดไป ก็จะมองไม่ค่อยเห็น แล้วก็เปิดไฟ เป็นไฟ แอล อี ดี ข้างๆนั้นรุ่นรุ่นพี่นะ รุ่นพี่ ใหญ่กว่านะ เออ แอบแวะนะ แอบแวะ อันนี้มือคุ้ม มือคุ้มกว่านะ มือคุ้มกว่า ไอตัวนี้นะ หมึกห้าสิบ มิลลิลิตร อันนี้น้องเล็ก น้องเล็ก คุณภาพสีเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่ต้นทุนเนี่ยก็จะสูงกว่านะมาแล้วนะครับ เครื่องนี้เป็นภาพถ่ายระดับมือโปรนะ ช่างภาพนะครับ มืออาชีพเลยนะครับ เก็บรายละเอียดได้หมดนะ มีโทนสีขาวดำเทาที่กว้าง ดำเงาดำด้านนะ แล้วก็เทาเทาอ่อน อ่ะพิมพ์ใกล้เสร็จแล้วนะแวะให้ดูนิดนึงนะ นี่ อันนี้พิมพ์เสร็จแล้วไม่ต้องดูละนะครับมา อื้อหือ โคตรลุ้น พี่บอลจับภาพให้หน่อยได้ไหมครับ อ่ะโอเค ผมขอ อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวให้ดูทั้งภาพก่อน นี่ทั้งภาพนะ โคตรสวยเลยแสงเนี่ยไม่แสงน้อยมากนะห้องนี้ แต่ว่าภาพสวยมากนะครับขอซูมใกล้ๆให้ดูเนื้อกระดาษ canvas หน่อย อันนี้ canvas แท้นะไม่ใช่ canvas เก๊นะครับ อันนี้คือแบบลายแบบมาเต็มเต็ม เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะขึ้นลายผ้าใบชัดๆเลยนะมี texture ชัดเจน แล้วก็สีในกันน้ำนะครับ อืมอันไหนลองขอขอเอานิ้วลูบหน่อยนะ อืมโอเคไม่มีอะไร นะครับ อืม นี่เห็นไหมสี โอ้แต่ว่าหมึกเนี่ยชุ่มเลยนะจริงๆรู้สึกเลยว่าแบบหมึกพิมพ์เยอะมาก เออ ไม่มีปัญหา แต่ว่าเก็บรายละเอียดแบบโคตรสวยเลยอืมคือมันเหมาะนะงานงานเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะงานดูแบบออก ออกออกไทยๆนะออกแบบว่าโบราณคดี <laughs> แต่ว่า เนี่ยเก็บรายละเอียดโคตรดีเลยดูดิ ก็อย่างที่บอกนะเป็นเครื่องพิมพ์ช่างภาพระดับมืออาชีพหมายความว่าผนังกำแพงเส้นผมนะครับชัดหมด ประมาณนี้
Detail ดี
detail ใช่ detail ดี